สวัสดีครับ วันนี้เรามากับเจ้า ISUZU ดราก้อน i RODEO โฟร์ วิล ครับผม เป็นรถสายลุยอีกรุ่นหนึ่งที่มาแข่งกับเจ้า Toyota Tiger ครับ สามารถใช้งานได้แบบสมบุกสมบันครับ เรามาเริ่มรายละเอียดกันที่ด้านหน้ากันครับ โคมไฟหน้าเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector ครับ สภาพโคมยังใสครับ กระจายแสงได้ดีเยี่ยม ส่วนกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมโลโก้ ISUZU นะครับ ให้ความรู้สึกที่ดูดุดัน คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ติดตั้งอยู่บริเวณกันชนด้านล่าง และเสริมด้วยกันชนสแตนเลสเพิ่มความดูดี และเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ารถคันนี้เป็นสีทูโทนนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทา คิ้วซุ้มล้อมีติดตั้งมาให้นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นครับผมมาคู่กับยาง เอ ที จะลุยก็ได้จะวิ่งทางดำก็ดีครับ บันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับ เพื่อความสะดวกเวลาขึ้นลงรถครับ เนื่องจากรถเป็นตัวสูง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เป็นสีดำส่วนมือจับเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ตัดกับสีดำได้เป็นอย่างดี คิ้วกันสาดประตูติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับ กระจกทุกบานติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ โลโก้และสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดครับผม กระบะท้ายขนาดใหญ่ครับ พร้อมติดตั้งโครงเหล็กสแตนเลสมาให้แล้วเรียบร้อย ทำให้สามารถบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นครับ และภายในกระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์กันรอยขีดข่วนมาให้แล้วเรียบร้อยครับ หูยึดสำหรับมัดของก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ มาต่อกันที่ด้านในครับผม ภายในสะอาดครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะมีฉีกขาดบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยสีก้าน หมุนง่ายจับถนัดมือ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นมาตรวัดสีขาว ดูง่ายสบายตาครับผม และคันนี้กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ และกระจกด้านข้างทั้งสองบานนะครับ ก็เป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ คอนโซลเป็นคอนโซลสีทูโทนนะครับผม และมาพร้อมกับช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับผมช่องเก็บของด้านล่างสามารถล็อกได้นะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ คันนี้เป็นวิทยุเดิมโรงงานครับ เป็นวิทยุที่เล่นเทปนะครับ ส่วนระบบแอร์เป็นแบบสวิตช์มือหมุนปกติครับ ใช้งานง่ายๆ ทำความเข้าใจง่ายครับผม ส่วนช่องแอร์เป็นช่องแอร์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ทั้งสี่ช่อง สามารถปรับทิศทางลมได้ครับ แผงประตูดีไซน์ไม่เหมือนใครครับ สภาพดี มาในส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้มากับเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีด และพ่วงด้วยเกียร์ โฟร์ วินนะครับผม โฟร์ ไฮ โฟร์ โล ใช้งานได้ปกติครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิมเป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับผม สามพัน ซีซี เทอร์โบครับ แต่เจ้าของได้ทำการเปลี่ยนเป็นปั้มสายแล้วเรียบร้อยครับ และจุดเด่นของปั้มสายก็คือสามารถเรียกรอบได้ดั่งใจครับ ตัดปัญหาเรื่องกล่องไฟฟ้าออกไปครับ อีกทั้งเครื่องรุ่นนี้ยังดูแลรักษาง่ายนะครับ และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดสวยงามครับ รถสภาพพร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ จะซื้อไว้เข้าสวนเข้าไร่ก็ถือว่าดีนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ